เขาก็เรียกพ่ออยู่ไม่ใช่เหรอ
นั่นนั่นนั่นเสื้อชมพูนะมันหลบแล้วน่ะ
เขาก็เรียกพ่ออยู่ไม่ใช่เหรอ
ผมอยากให้เรียกองค์เนี้ยหน้าสื่อเนี่ยหน้าสื่อได้ได้ไหมผมเป็นพ่อมันเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้ลุงต้องการอะไรบ้างอ่ะคุยคุยกับพวกหนูก็ได้อยากระบายอะไรอ่ะพูดมา
ก็ก็ที่อยากระบายเนี่ยคือผมหนึ่งผมอยากเจอหมอปลา
ถ้าหมอปลามาไม่ได้คุยกับพวกหนูได้ไหม
เขาไล่ผีถ้าเราผีไม่เข้าเขาจะมา
เขาไล่ผี ลุงไม่ได้ผีเข้า
ผมไม่ชอบ
เดี๋ยวโทรให้โทรคุยไหม
เข้าใจไหม คุยได้ใช่ไหมแต่
ชอบชอบส่วนตัว
หรือหรือพี่อยากจะอาชูวิทย์มาถ้าอาชูวิทย์มาได้เอามาได้ทันทีทันใดเลย
ชีวิตอีก
แล้วผมจะ ละเลงอะไรให้ดู แถวนี้ ว่าผมบ้าหรือไม่บ้า
แต่หนูไม่
นะ
หนูไม่ทำอย่างนี้หนูนอนไม่ได้
ว่าผมอ่ะ
หนูจะปรึกษาแกว่าหนูไม่ที่ทำ
ผมอ่ะไม่มีที่จะยืนแล้วนะครับแถวเนี้ย ผมจะบอกให้ แค่ผมไปไหนมาไหนเนี่ยไม่มีคนรู้จักผมเลยแต่ผมอยากจะให้คนรู้จักผม ที่อื่นก็ได้ที่มีใจเมตตา ผมเห็นว่าชูวิทย์อ่ะเอาตังค์ไปให้ ไปให้โรงพยาบาลสามล้านเงินสดๆเลยผมเป็นคนบ้าผมยังอยากได้เลย
แจ้งชีวิต
เขาถ่ายรูปหนูก็ติด ไม่อยากออก
ป้านอนอยู่ข้างบนนะป้านอนไม่ได้ป้าหวาดระแวง
แล้วผมผิดกฎหมายไหม
ค่ะ
ป้ากลัว
ผมไม่เคยนอนกับเมียผมมุ้งเดียวกับเมียผมมาร่วมยี่สิบปีผมอยู่ด้วยกันมาร่วมยี่สิบปี
เพราะถ้าพูดกับคนปกติอย่างเงี้ยไม่เป็นไร ถ้าคนอย่างเงี้ยป้าเครียด ป้าจะบ้าไม่ใช่มัน
อ่าค่ะก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
จะต้องเป็นไงอ่ะ
กูกลัวบ้า เพราะกูต้องหาเลี้ยงคน เงินหน้าบาทเดียวอะกูยังอยากได้เลยสลึงเดียวกูยังอยากได้เลยเพราะอะไร กูซื้อของได้ รถกูเนี่ยจะพังไม่พังอ่ะ
ใช่
กูวิ่งมาหกเจ็ดปีนะสี่ปีห้าปีได้กูไม่เคยโดนตำรวจจับเลย
อยู่ปห้า
แต่กูทำไมถึงกลัว
ได้แต่ด่า
เพราะว่ากูรู้ว่า
ไปหาคุณกวีไปหาหมอปลา ไม่รู้ไปทะเลาะกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ให้มันหาย นะจะได้ทำภาษาอังกฤษได้
พี่กล้ากับผมป่ะเอางี้ดีกว่าไหม คนขายเลยด้วยเนี่ย พี่กล้ากับผมไหมเนี่ยคนบ้าอย่างผมเนี่ย เว้นมาหนึ่งเที่ยว นะครับ ผมเห็นแบงค์ร้อยเนี่ยมันปลิวอยู่หัวนอนผมเนี่ยแถวเนี้ยเต็มเลยเนี่ยเนี่ยพี่ข้าว อ้าว เอ๊ะเอ๊ะพี่ พี่พี่ฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องไหมเนี่ยบอกว่ายังไงแต่ผมไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
อ่ะเดี๋ยวหนูเป็นพยานให้ลุงใจ
ไม่ได้เกี่ยวกับผิดกฎหมายก็เราอาละวาดอยู่เนี่ย
นั่นแหละ ก็ผมก็ไม่รู้ไง
เก็บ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 ขึ้นมามันผิดกฎหมายเนี่ยแหละจะมันจะผิดกฎหมาย
เอาอย่างนั้นพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวพี่อย่าพูดกับผมนะ ถ้าติดต่อว่าผิดกฎหมายไหมเนี่ย
เลขดิ ดูเลขดิ
พี่พี่อยากเดือดร้อนไหม
ทำไมอ่ะ
เอาพี่อยากเดือดร้อนไหม
เดือดร้อนได้ไง
ผมจะฉีดเงินให้เนี่ย
จริงทำไมเงินมันหายาก
บาปแล้วผิดกฎหมายนะ
ก็ เดี๋ยวก่อนพี่
ที่บอกว่ามีใครบ้าน่ะ
อย่าล็อกผมนะถ้าล็อกผมผมโวยวาย
ใส่เสื้อผมก็ชอบแล้วตอนนี้ผมดู
ไม่รู้ผมไม่รู้แต่อย่าล็อกผมนะถ้าล็อกผมนะหลักฐานไปกองเลยนะ
เปิดดัง เปิดดังๆหน่อย
เนี่ยผมจะบอกให้นะ
พี่พี่ครับ
ไม่ใช่ผมจะบอกให้นะ เนี่ย
ผมดูแล้วพี่
เนี่ยชูวิทย์
ถ้าผมเป็นไรนะ
เนี่ยเจอกันเมื่อวาน
ผมไม่อยากดู แล้วผมไม่อยากไปไหน
อ้าว
พี่เดี๋ยวจักรยานไปโดนผม
เอาไปนี่เอาไปนี่
เนี่ยอ้าวเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ผมไม่อยากไปไงพี่อยาก พี่อยากมีเรื่องไหม
พี่โวยวายโวยวายแล้วก็ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับผมต้องว่าพี่พี่ไปสงบสติอารมณ์นะครับ
นั่นแหละ ผมไม่ได้ว่าอะไร
ผมแล้วผมไม่รู้ว่าพี่เมาอะไรด้วยพี่พี่ดื่มสุราไหม
ผมไม่ดื่ม
พี่ดื่มพี่พี่ดื่มสุราไหม
ไม่ดื่ม
ไม่ดื่มแล้วทำไมถึงอาการเป็นแบบนี้
ก็ผมอยากจะดัง
และชาวบ้านเขาเดือดร้อน
เดี๋ยวได้ดัง
ก็ช่าง
คุณโวยวาย
แล้วเนี่ย
เรื่องของมัน
ชาวบ้านเขาเดือดเนี่ยเดี๋ยวเขากลัวกันหมดเลยเห็นไหมครับ
ขนาด
เนี่ยดังทั่ว
เดี๋ยวพี่จะจับผมดิ
ผมไม่ได้จับนะครับผมไม่ได้จับ
ซอยเลย
ไอ้นักข่าวดูนะว่าจับหรือไม่จับนะดูนะ
ไม่ได้จับ
ดูนะ
เราไปสงบสติอารมณ์ก่อน
มีใครจับพี่เหรอ
ไม่ใช่ดูนะดูนะ
เราเมาอยู่นะครับ
ค่ะ
เขาเมาอยู่นะฮะ
แล้วถ้าใครใครรู้กฎหมายนะช่วยผมด้วยนะ
ไปเอาไป
ช่วยผมด้วยนะ
เอาไป
ผมไม่อยากจะหันหาใครแต่ผมอยาก
เอานี้เดี๋ยว เดี๋ยวเสียหาย เดี๋ยวเสียหาย
เนี่ยนัก
เดี๋ยวเสียหาย
เฮียพูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง
จับเลย อะไรว่านะ
เห็นไหม
เจ้ามือเจ้ามือเจ้ามือ
ไหมลุง
อ่านี่นะ
เนี่ยคนที่พูดไม่รู้เรื่องคือใครตัวเองอ่ะ
เอาเอาเลยใส่เลยผมไม่ว่าอะไรแต่คนรู้กฎหมายนะช่วยด้วยจะได้รู้ว่าคนจนคือเป็นคนไหม
ก็ไปนะครับ เอาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนนะครับ
ครับครับ
แต่ถ้าไม่อยากมีเรื่องนะผมจะบอกให้นะ
โอเคตอนนี้ ไม่มีเรื่องหรอกคือพี่มาโวยวายแบบนี้นะครับพี่
อะไรอ่ะ ฮะ
เมาอะไรผมก็ยังไม่รู้
ให้มันใจเย็น
คุณเป็นใคร
นะฮะให้ไปสงบสติอารมณ์ก่อน
คุณเป็นใคร
ล็อกตัวล็อกตัวไป
อย่านะพี่
ล็อกตัวไปดันไป
กูไม่ไป
ยังอีก
กูพูดกี่เที่ยวแล้ว
โอเคหามหามเลยหามแล้วดันไปครับ
นักข่าวถ่ายไว้เลยนะ
ค่ะค่ะค่ะใจเย็น
ถ่ายไว้เลยนะ ไอ้เวทถ้ามึงอยากดังมึงมาหากูได้เลย กูอยากจะรอมึงที่โรงพัก กูพูดไปรู้เรื่องไงนึกว่ากูไม่ติดอะไรอ่ะ พ่อกูมีเชื้อบ้ากูเจ็บมือเนี่ยมึงรู้บ้างไหม
เออไปก่อนไปเดี๋ยวผมไปให้
กูเจ็บมือ ไม่ใช่ผมไม่รู้ว่าพี่จะใหญ่ขนาดไหนนะกูเจ็บมือ
ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ
มึงได้ยินไหม
ไปดีๆไป
ขึ้นดีๆลุงใจเย็นๆใจเย็น
ไม่งั้นมันก็เจ็บอย่างนี้
เอาแล้ว
ถ้ามึงเก่งจริงอะมึงมาหากูได้เลย
คนไหนคนไหน
ไป
ไอ้ชูวิทย์
ทำไม
เออชีวิตนามสกุลอะไรครับ
โอ้ยเขาจะมาใหม่
ลุงที่ไหนอ่ะ
ชูวิทย์อะไรก็ไม่รู้ไอ้ไอ้ที่อยากดังเนี่ยเนี่ย ไม่มีพัก
โอเคครับเดี๋ยวผมไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะครับ
เพราะว่าไอ้ชูวิทย์ ไอ้ชูวิทย์มันอยู่
ติดต่อ
ช่วยช่วยผมด้วยว่าผมเป็นคนยังไง
ครับ ไม่เอาเยอะหน่อย
ว่าผมเป็นคนยังไง
แค่นะครับ
โอเคพี่ครับ ขอบคุณครับ
นักข่าว
คนนึง
เดี๋ยวคุ้มดีคุ้มร้ายถามงัวตอบควายมันพูดไม่ไม่เป็นภาษาเรามันพูดไม่เหมือนเราเองถามอย่างพูดอีกอย่างนึงแสดงอาการออกเลยป้าดูออกว่าผิดปกติก็ป้าอยู่ด้วยกันมาอยู่มาตั้งนานแล้วแต่ป้าไม่พูดเพราะป้าอายเขา ทีนี้ป้าอายไม่เพราะอะไรให้มันไปส่งครัวส่งของมันก็เอาเงินไปจ้ะแล้วไปซื้อกินคนเดียวฮะแล้วลูกป้ากำลังหลายคนสตังค์ที่มันเอาไปใช้คนเดียวเนี่ยแทนที่มาใช้ในครอบครัวมันไม่เอาที่ป้าถึงได้โทรแจ้งหนูเนี่ย ถึงได้โทรบอกหมอหนึ่งไปเนี่ยว่าหมอหนึ่งที่ขอปรึกษานะเหอะพี่ทุกข์ นี่มันเป็นเหตุอย่างนี้ปกติไม่อยากพูดหรอกเรื่องเนี้ยป้าอายนะไม่ใช่ไม่อายแล้วลูกป้าอยู่โรงเรียนน่ะ
เขาเอาเงินไปทำอะไรป้า
ป้าก็ไม่รู้
อืม
ตอนนี้ในบ้านอยู่กันอยู่สี่คนนะคะ